สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดือนเมษายน สองห้าหกห้า นะคะ ร้านรองเท้าพัฒนาภัณฑ์ของเรานะคะ จะมาทำคลิปแกะกล่องเนาะ ร้านของเราอยู่ตรงข้ามองค์พระปฐมเจดีย์นะ ข้างหน้านี่คือองค์พระเลยนะคะ อ่า วันนี้ของมาส่งมีอะไรบ้าง ของร้านของเราส่งทุกแทบทุกวันเลยนะคะ เราจะมีของใหม่มาให้ลูกค้าตลอดเลย วันนี้เนี่ยเป็นของ Baoji นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เป็นหัวเหล็กนะคะ หรือว่ารองเท้าเซฟตี้นะ
สามเจ็ดถึงสามเก้า
อันนี้ เบอร์อะไรนะ
สามเจ็ดถึงสามเก้า
อ๋อ แต่เรามี สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า เลยปะ
ตัวเนี้ยสามเจ็ดถึงสามเก้า
ใช่ ไม่ไม่หมายถึง อันนี้
ตัวอื่น
อันนี้สำหรับน้องผู้หญิงนะคะ ที่หารองเท้าเซฟตี้ยากๆเนอะแวะมาดูที่ร้านได้เลยนะคะ เป็นรองเท้าหัวเหล็กนะคะ ของในเครือ Baoji ตัวนี้เราขายแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ส่งออนไลน์ด้วยนะคะ ส่งออนไลน์ด้วย อ้าว ตัวถัดไป
ตัวใหม่ล่าสุด
ตัวนี้เป็นเซฟตี้นะคะ ของ Baoji เลย หนังสวยมากนะคะ นี่ให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นสีมัสตาร์ด พื้นเย็บนะคะ นี่ชเวง เบอร์อะไรถึงเบอร์อะไรเนาะ
สี่สิบถึงสี่สิบห้า
สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้มีสีมัสตาร์ดกับสีดำ เดี๋ยวเอาสีดำให้ดู ขวา อืม
ด้าน
เป็นหนังด้านนะคะ ทรงสวยมากเลยนะคะ เอาให้ดูชเวงโอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจรองเท้าเซฟตี้นะคะ หรือรองเท้าอื่นๆก็สามารถทักมาถามได้นะคะ